ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ทีมตีมังกรนะครับ เป็นทีมของ Candy Apple เลย ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชันที่เราจะเน้นความปลอดภัยมากไปพิเศษหน่อยนะครับ damage อาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่เท่าที่ผมทดสอบดูเนี่ย เอ้ย ผมใส่ประมาณเนี้ย อัตราการรอดมันค่อนข้างสูงนะครับ โดยที่คุกกี้ก็ใช้เป็นจอมโจร Candy Apple Black Lemonade Trixie แล้วก็ Mystic Flower นะครับ ตัว Mystic Flower เนี่ยค่อนข้างสำคัญในทีมนี้ ฉะนั้นถ้าคุณไม่มี Mystic Flower เนี่ย ทีมนี้จะเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้การ heal ที่มากขึ้น อาจจะต้องไปรอลุ้นว่าเอ้ย Awake Pure ในอนาคตจะแทน Mystic ได้ไหมนะครับ แล้วก็ Candy Apple ไม่จำเป็นต้องทำดาวเยอะขนาดนั้น สมบัติใช้เป็นตำรานกหวีดแล้วก็นาฬิกานะครับ ถ้าคุณแล้วก็ตัวสมบัตินกหวีดเนี่ยนะครับ เราจะให้ลงจอมโจรคุณธรรมนะครับกับ Black Lemonade ฉะนั้น 2 ตัวนี้ต้องเป็น 2 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีม อาจจะมาจากการใส่บิสกิตหรือการใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โดยที่ผมอ่ะได้หยิบรวมผสมหลายไกด์มากคือไม่ได้คิดมาเองนะ ก็หยิบนั่นหยิบนี่หยิบ cool time คนนั้นคนนี้มาจิ้มจิ้มจิ้มลองลองลองดูแล้ว มันโอกาสรอดสูงดีนะครับเริ่มจากจอมโจรก่อน จอมโจรเนี่ยนะครับก็จะใช้ cool time ประมาณ 32%โดยที่บิสกิตจะใช้เป็น cool time 4 แถวนะครับ ซึ่งของ ID ผมเนี่ยบิสกิต cool time มันเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นจริงแล้ว cool time ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้คุณใส่แบบผสม cool time เม็ด2เม็ดก็ได้นะครับ อยากให้ cool time มันถึงซะมากกว่า มันจะมีเรื่องของจังหวะซับโลแล้วก็ตัวการทำ debuff ของตัวมันเอง ฉะนั้นก็ควรจะ cool time ผมว่าใช้ประมาณนี้นะครับ ความเร็วโจมตีประมาณนึง ถัดมาเป็น Black Lemonade นะครับ Black Lemonade เนี่ยก็ตัวบิสกิตก่อนบิสกิตเนี่ยจะใช้เป็นเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ โดยที่จะมี 2 แบบด้วยกันก็คือ 1 เป็นสายฟ้า 3 cool time 1 ไม่ก็อีกแบบหนึ่งเป็นความเสียหายสายฟ้าเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย4แถวนะครับ ซึ่งด้วย ID ผมเองอ่ะผมมีทั้ง 2 แบบ แต่แบบของผมที่เป็น cool time เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า ผมก็จะเลือกใช้แบบนี้นะครับ แต่ก็ใช้แบบสายฟ้า 4 แถวก็ได้ ผมก็เห็นคนนิยมใช้อันนี้กัน โดยที่ผมจะเล่น cool time เนี่ยประมาณอยู่ที่ 12%กว่าๆนะครับ ตัว Black Lemonade เนี่ยตัวไกด์เท่าที่ผมเห็นตอนนี้จะมีหลายสำนักมาก มีตั้งแต่ cool time 9 12 15 20 ก็เลือกตัวเลขที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นตัวท็อปปิ้งโจมตี 4 แล้วก็ลดเสียหาย 1 เพราะว่าเรามีบิสกิตใน cool time ในไม่ใช่มี cool time ในบิสกิต1เม็ด ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีตัว Cool Time ในบิสกิตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ ตัวผสม chocolate chip นะครับ Cool Time เนี่ยสักเม็ดหนึ่งก็ได้นะ Cool Time ก็จะเป็นตัวลดเสียหาย Cool Time แล้วก็พลังโจมตีอะไรเงี้ยเพื่อให้ Cool Time มันได้นะถ้าคุณจะเล่น Cool Time 12แต่ถ้าเล่น Cool Time 15มันก็ต้องใส่2เม็ดแล้วแต่เลยว่าเราจะเล่นแบบไหนซึ่งตัวผมเองผมเล่นแบบนี้นะครับแล้วผมจะมีติดท็อปปิ้งลดเสียหายชิ้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความถึกเพราะว่าแบ็คเลมอนเนตเนี่ยนะครับมันมีโอกาสตายอยู่พอสมควรฉะนั้นเนี่ยผมก็จะติดลดเสียหายแล้วก็ผมมีติดออฟรองพลังชีวิตอยู่บ้างนะครับถ้าใครไม่มั่นใจเรื่องการตายอะไรเงี้ยคุณอาจจะ drop ตัวออฟรองที่เป็นพลังโจมตีแล้วไปใส่เป็นออฟรองพลังชีวิตเพิ่มนะครับแล้วก็ของผมเนี่ย level skill ยังไม่ได้อัพนะครับผมใช้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว นี่ครับแต่ถ้าอัพผมว่าก็ไม่น่าผมว่ามันถ้าอัพมันแรงขึ้นแหละแต่ไม่รู้เรื่องอัตราการรอดว่าจะมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าเดิมขนาดไหนเพราะว่าผมเห็นหลายคนก็อัพกันนะมีผมอ่ะขี้เกียจอัพ <laughs> ก็เลยปล่อยมาไว้ก่อนนะครับ ถัดมาเป็น Apple นะครับ Apple เนี่ยจะใช้เป็นบิสกิต Cool Time 4แถวแต่บิสกิตของผม cool time มันเวอร์ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี cool time เยอะขนาดนี้เพื่อนๆเหมือนเดิมครับเราใส่ผสม cool time ได้1เม็ดกรณีจอมโจรกับ Apple จะใช้ cool time ใกล้ๆกันเลยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าบิสกิตเราไม่ได้มีเยอะมากครับก็ไปใส่ผสมเถอะนะครับผมเนี่ย ผสม cool time เม็ดหนึ่งอ่ะอาจจะ cool time ความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีหรือ cool time พลังโจม cool time ความเร็วโจมตีหรืออัตรา critical ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าถามผมมาผมคิดว่าให้น้ำหนักสำคัญไปลงที่ จอมโจรจะดีกว่าถ้าสมมติต้องเลือกทำบิสกิต cool time แบบเปอร์เซ็นต์เยอะถ้าในทีมนี้นะแต่สาย เบิร์ดมันดูอาจจะต่อยอดได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าจะเอ้ยพี่แล้วเราจะทำบิสกิตชิ้นไหนก่อนผมคิดว่าถ้าต้องเลือก cool time นะก็ในทีมนี้เนี่ยก็จอมโจรอ่ะ cool time ของบิสกิตอันเนี้ยมันจะดูจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าโล่ของจอมโจรถ้าเราใส่ cri โล่มันจะหนามันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดของทีมเราได้มากขึ้น ต่อไปทวิสลี่นะครับทวิสลี่เนี่ยก็จะใช้เป็นผมเล่น cool time ประมาณ 13% นะครับทวิสลี่เหมือนกันเลยมีหลายสำนักมากมีตั้งแต่สำนัก cool time ประมาณ 11 12 13 14 15 เรียงไปเลยแล้วแต่สะดวกเลยแล้วกันแต่ผมสะดวกที่ประมาณ 13% นะครับโดยที่บิสกิตเนี่ยก็จะเป็นบิสกิตลดเสียหาย4แถว พี่ถ้าไม่มีลดเสียหาย4แถวเล่นแบบไหนได้บ้างก็จะเป็นลดเสียหาย3 cool time 1แต่ตัวท็อปปิ้งอะครับคุณต้องไปผสมเป็นตัวท็อปปิ้งลดเสียหายนะครับนี่เนี่ยนะก็คือตัวทวิสลี่เนี่ยมันจะค่อนข้างสำคัญที่ว่าถ้าคุณลดเสียหายน้อยเนี่ยมันจะโดนสะท้อนตายง่ายมากเพราะว่าบอสมังกรมันเป็นบอสที่สะท้อน damage ตาม damage ที่เราทำได้ในบางประเภทอะไรเงี้ยซึ่งทวิสลี่มันก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนสะท้อนเข้าแบบเต็มข้อนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีค่าลดเสียหายที่น้อยอาจจะด้วยจากออฟลองหรืออาจจะด้วยจากบิสกิตอะไรเงี้ยครับก็ใส่ผสมลดเสียหายไปเราเน้นเรื่องของอัตราการรอดเป็นหลักครับเพราะว่าทีมนี้ถ้าคุณ ตีแล้วอยู่ดีๆ มี Black Lemonade หรือทวิสลี่ตายเนี่ย damage มันจะตกอย่างมากเลย มันอาจจะเหลือหลักพันจาก 6-7 พัน อาจจะเหลือ 2-3 พันจาก 6-7 พัน ฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ความเสี่ยงแล้วว่าเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ประมาณไหน ซึ่งผมแบบว่าผมไม่สามารถรับความเสี่ยงที่ damage จะเหลือ 2-3 พันได้อะผมก็เลยใส่ลดเสียหายเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นลดเสียหายเนี่ยอยู่ที่ 67.3% นะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจอาจจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ และผมมีติดออฟรองพลังชีวิตมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องบิสกิตเพิ่มเติมอีกก็คือ ตัวบิสกิตของทวิซี่เนี่ยมีผลมากจริงๆ 1 ก็คือตัวค่า status ใช่ไหมครับว่าเอ้ยลดเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์2เลเวลบิสกิตของทวิซี่ก็มีผลนะครับ คือทวิซี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะมีหลายสำนักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสำนักที่บิสกิตเลเวล16เลเวล20เลเวล21เลเวล30อะไรเงี้ย ก็เรามีเลเวลไหนเนี่ยเราก็ลองปรับจูนเอาดูแล้วกันนะครับ อย่างผมเนี่ยมีเลเวล20 ผมก็จะเล่นที่ประมาณนี้ ถัดไป Mystic Flower นะครับ ผมจะเล่น cool time ประมาณ 35%ตัวบิสกิตเนี่ยก็จะเป็นตัว cool time นะครับ แต่ถ้ามีบิสกิตที่เพิ่มพวกพลังโจมตีหรืออัตรา critical เนี่ย ก็ควรจะมี cool time ติดสักหนึ่งแถว แล้วคุณก็ใส่เป็น cool time 5 ก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเซตที่ผมเล่นอ่ะ ผมเน้นแบบเน้นรอดนะครับ damage ไม่ได้หวือหวานะ แต่เน้นรอด เดี๋ยวไปดูจังหวะการกดกัน จังหวะการกดนี่ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดอ่ะโซเลเวล100ก่อนนะครับผม ตัวทีมนี้เหมือนกับทีมสายฟ้าก่อนๆเลยคือ ถ้าคุณตีโซเลเวลน้อยๆเนี่ย damage มันจะเยอะแต่ถ้ายิ่งตีเลเวลสูงๆ damage มันก็จะ drop ลงนะครับ ผมจะเริ่มจากจอง Mystic Flower ก่อน พอ Mystic Flower ปุ๊บผมจะจองจอมโจรครับ แล้วจอมโจรออกผมจะกด Black Lemonade Twizzly แล้วก็ Candy Apple เรียงไปเลยนะครับผมแต่ต้องเร็วหน่อยนะครับผมปั๊บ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 นี่ครับ หลังจากนี้ผมจะ spam skill ทุกตัว หรือผมคิดว่าถ้าปล่อย auto ก็น่าจะได้อยู่ถ้า cool time ไม่ชนกัน แต่เนื่องจากผมนิสัยเสียนะครับ ติดการเร่ง skill ฉะนั้นผมจะกดเร่งทุกตัวนะครับผม ปั๊บนี่ครับ จังหวะก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเห็นไหมทวิสซี่เนี่ยมันจะโดนสะท้อนหนักมาก กับ Black Lemonade นะครับผม ไปแล้วก็ Candy Apple นะครับผมปึ๊บแล้วก็ตัว Black Lemonade นะครับ แล้วก็ทวิสซี่ครับช็อตนี้ทวิสซี่จะเสียวๆหน่อยนะครับผมนี่ครับเลือดมันจะลดมาน่ากลัวหน่อยนะครับ คือจังหวะที่ผมเล่นอ่ะ skill 2อ่ะมันจะน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่ใช่ skill 2ใน skill 3อ่ะจังหวะหลังอุกกาบาตอ่ะน่ากลัวมาก แล้ว Candy Apple อ่ะถ้าใครตายเนี่ยคุณเพิ่มลดเสียหายก็ได้นะ แต่ผมใส่ประมาณนี้เท่าที่ test มายังไม่เคยตายเราก็เลยไปเพิ่มค่าอื่นนะครับผม ปั๊บโอเคนี่ครับ แล้วก็ Black Lemonade แล้วก็ทวิสซี่ครับ แล้วก็ Mystic Flower เห็นไหมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ ปล่อย skill ทุกตัวเลยนะครับผม แล้วก็จอมโจรนะครับผมปั๊บไปไป เป่ามาครับไม่เข้าไม่เข้า นี่ แต่ถ้าใครอยากจะ Black Lemonade damage เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย คุณจะใส่แบบไม่ต้องใส่ลดเสียหายติดแบบผมก็ได้นะครับมันก็จะได้เรื่องของค่าพลังโจมตีที่สูงขึ้น damage มันก็จะสูงขึ้นตามอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ 6,800 เนาะ อันนี้ครับตัว damage ท้ายเกมถ้าคุณสังเกตดู Apple damage มันน้อยมาก damage หลักๆมาจาก Twisty เป็นหลักนะครับมาเดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกสักตาหนึ่งในโซนเลเวล200บวกแล้วกันนะครับ นี่ ทีมนี้จะดีกว่าทีม Burning Spike หรือ Dark หน่อยที่ว่ามันทำดาวคุกกี้ง่ายกว่าแต่บิสกิตสารภาพตามตรงผมรู้สึกบิสกิตมันทำยากกว่านะ <laughs> บิสกิตเซตนี้มันทำยากกว่าเซตนั้นอ่ะแต่ถ้าใครที่เล่นทีมสายฟ้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเอ้ยทำทีมนี้ไม่น่าจะยากมากนักนะครับผม แต่ถ้าใครที่แบบโยกมาจากทีมพ่อลูกอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันต้องทำใหม่หลายตัวอย่างผมอะโยกมาจากทีม Burning Spike อะไรเงี้ยผมทำใหม่ไม่กี่ตัวเพราะว่าทีม Burning Spike กับทีมนี้มันต่างแค่ Candy Apple กับ Burning Spike เองนะครับมันก็เลยใช้คล้ายๆกันอยู่แล้วมันก็จะแล้วแต่พื้นฐานทีมใน ID แล้วว่าก่อนหน้านี้เราเล่นเป็นทีมอะไรมาก่อนเราก็จะมีบิสกิตทรงๆประมาณทีมนั้นมาก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมี meta ทีมสายฟ้าไม่ก็ทีมพ่อลูกไปเลยเพราะ Burning Spike เนี่ยผมก็นับว่าเป็นอยู่ในสายฟ้านะเพราะว่ามันคือตัวสายฟ้าเหมือนกันนะครับผมมันต่างแค่ตัว Burning Spike เองนะครับ ไป ชึบๆนะครับยิ่งเลเวลเนี่ยโซนเลเวล200มันจะสะท้อนแรงหน่อยมันก็จะเสียวกว่าเดิมหน่อยนะครับ อาจจะเพิ่มลดเสียหายอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ไปโอเค หวานจ่อยไปเลยนี่ครับ ซึ่งซีซั่นนี้ของบอสกิลนะโอ้เจอบอสมังกรทั้ง3สัปดาห์ เจอเยอะมากนะครับผมไป ไปลูกพี่นะครับผมนี่ตัว Candy Apple เนี่ยของผมจะต้อง skill ก่อนทานอุกกาบาตรอบ2ลงนะครับ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้เราช่วยนิดนึงนะครับผมปั๊บปั๊บโอเคครับ นี่จบพอดีนะครับ อันนี้ได้ประมาณสัก 6,300นะครับผมถามว่ามันเยอะกว่าทีมเดิมมากไหมพี่คืออย่างนี้ถ้าของเดิมเนี่ยผมเล่นแค่โซนเลเวล200บวกของเดิมเนี่ยผมจะเล่นเป็นทีมแมงสาบไฟนะครับก็คือ Burning Spike ใน patch เดิมที่เป็นเลเวลเท่าไหร่นะเลเวล80เนี่ย ผมได้อยู่ประมาณที่สัก น่าจะเท่าไหร่นะประมาณ 5,000 ล้านบวกลบใช่ไหมครับซึ่งถ้าเลเวล90มามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,400 5,500 เนี่ยน่าจะสุดๆประมาณนั้นแต่ทีมนี้นี่ถ้าคุณสังเกตดูเมื่อกี้ผมกดไปที่ 6,300 เลยนะครับแต่ในโซนเลเวล100เนี่ยมันก็จะแล้วแต่ละ เพราะโซนเลเวล100เนี่ยของเดิมบางคนก็เล่นเป็นทีมลูกเกดตำราอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวจะกดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เริ่มจาก Mystic ก่อนเหมือนเดิมครับของผม คือมันผมชอบคือผมเสร็จแล้วผมชอบจังหวะนี้คือว่ามันไม่ต้องมานั่งจำอะไรดี <laughs> ไปครับเพราะว่าผมตีบอสเทวทูตกับชะเอมอะไรเงี้ยโอ้โหสองบอสนะผมก็จำเยอะนะเพราะว่าบอสชะเอมอ่ะผมตีเป็นคนตีโซนเลเวล250ขึ้นไปอะไรเงี้ยไอโซนเลเวล250มันก็จะแบบว่าโอ้ยมีลำดับ skill ของมันแบบเยอะมากและแบบงงนะครับผมเลยไม่สามารถเล่นทีมบอสมังกรที่ซับซ้อนได้เพราะว่าบอสเทวทูตก็มีลำดับของมันชะเอมผมก็ตีลำดับของมันอีกก็เลยต้องเล่นผมก็เลยเลือกเซตที่มันง่ายหน่อย ของผมเองนะสำหรับผมเองคือมันมีแบบว่ามันมีแบบเล่นที่มันซับซ้อนมากขึ้นหน่อยอาจจะนั่งกด pause อะไรเงี้ยได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวกเลยนะครับไป แล้วก็จอมโจรนะครับผม แล้วก็ Black Lemonade เห็นไหม Black Lemonade เนี่ยเราสามารถใส่ให้เสียงเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะถ้าคุณไม่อยากใส่ผสมแต่เราไม่ชอบความเสี่ยงนะครับ <laughs> ผมเน้นชัวร์ หรือจะใส่เป็นตัวท็อปปิ้งแอปเปิลหนึ่งไม่ใช่ท็อปปิ้งถั่วที่มันเพิ่มเลือดอ่ะ1เม็ดก็ได้นะแทนลดเสียหายแต่นั้นเนี่ยผมว่าคนไม่ค่อยจะมีกันหรอกถ้าคุณมีลดเสียหายก็ใส่ลดเสียหายเอาตัวท็อปปิ้งอะนะถ้าแบบมันยืนไม่รอดจริงๆนะครับผม เชฟซ้ายเชฟขวา ไป ลูแล้วก็ Black Lemonade แล้วก็จอมโจรครับลุย ตานี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้โซนเลเวล106เนี่ยได้ประมาณ 6,800 นะครับ มาต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำทิปเพิ่มเติมและการสำหรับคนที่ ลองแล้วยังมีปัญหาเรื่องการตายอยู่แต่ที่ผมบอกไปว่าโอเคบอสมังกรเนี่ยมันมีเรื่องของการสะท้อน damage ใช่ไหมครับโดยที่ในทีมที่เราเล่นตอนนี้เนี่ยทุกตัวมันโดนสะท้อนหมดแหละมันจะมี damage พิษที่มันจะไม่โดนสะท้อนอะไรพวกนั้นซึ่งถ้ามันสะท้อนเนี่ยแสดงว่า1ลดเสียหายเราไม่มากพอหรือไม่ก็โล่ mystic เราอาจจะไม่ได้ตึงมากพอฉะนั้นวิธีแก้เราก็ต้องเพิ่มความอึดไม่ก็ลดความแรงของคุกกี้แต่ละตัวลงลดความแรงอ่ะแล้วแต่เราอาจจะปรับจากท็อปปิ้งหรือบิสกิตอีกสิ่งหนึ่งคือเราสามารถปรับสมบัติได้นะก็คืออย่างตอนเนี้ยสมบัติ3ชิ้นเนี้ยอย่างชิ้นที่3เนี่ยเป็นนาฬิกาม่วงใช่ไหมครับชิ้นเนี้ยมันลด cool time 25% กับพลังโจมตี 5% ถ้าคุณรู้สึกมันเสี่ยงไปหรือมันอาจจะขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยคุณอาจจะลองสลับกลับไปใช้นาฬิกาขาวก็ได้นะตัวนี้ cool time 25% เหมือนกันคือจังหวะเนี่ย จังหวะการเล่นจะยังเหมือนเดิมสิ่งที่หายไปสิ่งที่ต่างกันก็คือ damage คุณจะเบาลงคุณก็จะโดนสะท้อนเบาลงนะครับหรือคุณอาจจะลองเปลี่ยนตำราเนี่ยเป็นสมบัติชิ้นอื่นก็ได้นะเช่นมีตั้งแต่1ใส่เป็นสมบัติตำราฟ้านะครับผมนี่ ผมไม่เคยลองแต่คิดว่าน่าจะได้หรืออาจจะลองเป็นสมบัติเคียวผมว่าก็น่าจะ น่าจะไหวอยู่นะครับ หรือจีเคียวสายฟ้าผมไม่เคยลองนะ แต่มันก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบ็คเลมอนเนตกับทวิซี่จะตายไหม คือตัวนี้มันสำหรับสายฟ้าอะไรเงี้ยแคนดี้แอปเปิลกับจอมโจรมันจะไม่ได้อานิสงส์แต่เราใส่เป็นตัวเคียวธรรมดาอะไรเงี้ยจอมโจรกับแคนดี้แอปเปิลมันก็จะได้รับอานิสงส์นะครับยังไงก็ลองปรับดูนะ แต่ผมคิดว่านกหวีดยังไงก็ต้องใช้นะ มันค่อนข้างบังคับ เพราะว่ามันเพิ่มลดเสียหาย ซึ่งมันจะมีแบ็คเลมอนเนตที่ได้ผลในส่วนนั้น แล้วก็จอมโจรมันก็จะเพิ่มพวกอัตราเพิ่มพวกพลังโจมตีโล่มันก็จะหนาขึ้น ฉะนั้นก็ลองปรับใช้ตามที่มีใน ID ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไกด์มันหลากหลายมาก มันมีตั้งแบบว่าเฮ้ยแรงมากความเสี่ยงมากก็มีเหมือนกัน หรือแรงมากเซมากก็อาจจะมี แต่ผมไม่รู้ว่าเซตไหนมันเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน เพราะว่ามันอยู่ที่การตีจริงด้วยอะนะครับ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะ test แล้วแบบคัดที่มัน damage ดีที่สุดก็คือ สมมติเซตที่เขาทำอะ damage ดีจริง แต่เล่น 10 ตาตาย 9 ตาอะไรเงี้ยเขาเอา 1 ตาที่รอดมาโชว์อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นว่า damage เยอะจริง แต่ความเสถียรก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเซตมังกรเนี่ยผมอยากให้ไม่ว่าเราจะเล่นไกด์ไหนก็ตามนะเราไม่ต้องสนหรอกว่าไกด์นั้นนิ่งไม่นิ่ง เราสนแค่ว่าเอ้ยเรา ทดสอบมากกว่าว่าโอเค เราเซตตามคนนี้เราเซตประมาณนี้เฮ้ยเราเล่นแล้วมันรอดมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าถ้ามันตายทีอะ damage มันหายเยอะนะครับ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจมันจะหลอนนะ <laughs> พอเราตายเยอะเราจะหลอนเราจะกลัวมันเอง ผมไม่อยากให้มันกลัวมันฉะนั้นวิธีการป้องกันความกลัวของผมก็คือใส่ให้มันถึกหน่อย <laughs> เอาตามที่สะดวกแล้วกันใครเสี่ยงไหวคุณจะใส่ลดเสียหายน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับแบ็คเลมอนเนตอะไรเงี้ยถ้าจะเสี่ยงหน่อยก็จะใส่โจมตี 5 ก็ได้ ถ้าคุณมี cool time 1แถว หรือจะใส่แบบเนี้ยแล้วก็โจมตี 3 cool time 2 cool time 1อะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ